ผมว่าเสน่ห์ของการเดินทางเนี่ยนะ บางครั้งก็คือสิ่งเรียบง่ายที่เกิดขึ้นระหว่างทาง เสียงหัวเราะเหล่านั้นบางครั้งมันออกมาจากความสุขณช่วงเวลานั้นจริงๆ ความสุขในแบบที่ว่าวันปกติวันทั่วๆไป เราอาจจะไม่ได้เห็นมัน
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ ZT Story คลิปนี้เป็นวันที่สองของผมในจังหวัดเชียงใหม่นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไป PANG OUNG นะ จะใช้เวลาเดินทางประมาณสักเจ็ดชั่วโมงประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมสัมภาระ แล้วก็จะออกเดินทางกันนะครับ เราจะแวะทานอาหารเช้ากันที่ไหนสักแห่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปกันนะครับ มาดูกันว่าที่ PANG OUNG เนี่ยมันจะสวยงามอย่างที่ผมเคยเห็นใน โลกออนไลน์หรือเปล่า เดี๋ยวไปชมความจริงกันครับ
I close both blinds and turn away.
นี่ทุกคนนี่คือโฮสเทลที่เราพักกันเมื่อคืนนะ แล้วก็เนี่ยเป็นรถสองคันที่จะพาพวกเราไปถึง PANG OUNG ในวันนี้นะ อากาศเช้านี้ที่เชียงใหม่นะ สิบเจ็ด องศา ถือว่าหนาวพอตัว ใช่ ผมเป็นคนชอบบรรยากาศหนาวๆอยู่แล้วใช่ ก็รู้สึกฟินเหมือนกันนะ <laughs> ทุกคนดูท้องฟ้านะด้านหลัง มันน่าจะไม่ปรับโฟกัส แต่ว่ามันสวยมาก ดูดิ มีเสียงนกเสียงอะไร โอ้โห โคตรธรรมชาติ
ขึ้นมาตรงนี้กันเนี่ยเลย
แค่ถ้าเราวิ่งขึ้นไปกีได้อยู่แล้ว
โอ้เมื่อกี้แป๊บเดียว
อืมหนึ่งนาทีเราถึงแล้ว
มันจะดึงอย่างนี้เลยทัดเอ้ยไอ้เลย ของเขาไม่ต้องวิ่งแบบเลี้ยวนะขึ้นตรงๆเลยฟึบ
อืม เออ
Sometimes solutions aren't so simple. Sometimes goodbye.
นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางที่จะไป PANG OUNG นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราผ่านมาไม่รู้กี่ร้อยโค้งแล้วนะ ทั้งหมดเนี่ยมันกี่โค้งประมาณ หนึ่งพัน กว่าโค้งนะ ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปแล้วนะ ใครอ้วกก่อนแพ้นะ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิว ระหว่างทางนะ ทุกคนดูด้านหลัง ดูเห็นว่า เป็นภูเขาโอ้สวยสวยงามมาก ดู นี่มีมีด้านล่างอีกนะทุกคน ซึ่งมันมันสวยมาก
ให้ดู เพลงไฟนะ มาแล้ว
ข้อดีของการออกเดินทางร่วมกันหลายๆคน หนีไม่พ้นการได้มีเสียงหัวเราะตลอดทางนี่แหละ
ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ PANG OUNG เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูบรรยากาศรอบๆนี้ ตอนนี้กำลังติดต่อเรื่องอะไรนะ ที่พักใช่ไหมกางเต็นท์อะไรแบบนี้ใช่ ดูสงบมาก ดูน้ำ โอ้โห นี่ตอนนี้ผมอยู่ในเต็นท์แล้วนะนี่ เดี๋ยวเราแดดร่มกันนิดนึง เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศด้านนอก ตอนนี้แดดยังจ้าอยู่ <sighs> เจอกันครับ ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะทุกคน บรรยากาศนี่จะจะบอกว่ายังไง แดดดีนะ
ใช่แดดดีครับ
แดดดีแล้วก็แบบแสงก็สวย ดูแม่น้ำดูเห็นปะเรานอนติดแม่น้ำเลยนะ นี่คือ PANG OUNG นะ เราใช้เวลาเดินทางจากเชียงใหม่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงถูกปะใช่ แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการชงกาแฟโดยมือโปรนะฮะโอ้โห
I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. I don't know what you're expecting of me.
ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูเอ่อริมแม่น้ำนะ โอ้ยผมไม่ใส่รองเท้าด้วยโคตรเจ็บเลย จะมีก้านไม้ที่มันแหลมอะดูทุกคนดู ดูแม่น้ำน่าโดดมากนะ แต่ว่าเขาไม่ให้เล่นน้ำช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้แหละ น่าจะทุกช่วงแหละ แต่ว่านี่แพให้ขึ้นนะ ใช่ ดู โอ้โห ถ้าสมมุติว่ามีบ้านแบบนี้แล้วก็แม่น้ำแบบนี้อยู่ข้างหลังบ้าน ฟินไม่ต้องออกไปไหนละ ดูภูเขาสิ เห็นปะสุดยอดมาก เดี๋ยวผมหาห้องน้ำแป๊บนะ อากาศหนาวนะทุกคน มันมีแดดแต่ว่ามันหนาวอ่ะ อยู่บนเขามันก็เลยหนาว โอ้โห ทุกคนน้ำโคตรเย็นเลย นี่ ดู โอ้อื้อหือสุดยอดเหมือนที่ร้านกินเมื่อกี้เลย ซึ่งเมล็ดกาแฟเนี่ยเราได้จากร้าน เออ <laughs> ร้านอะไรนะ
โมเมนต์
เออ ใช่ใช่ใช่เมล็ด
เมล็ดร้านเมล็ด
<laughs> ขอดูบังกี้ทำรสชาติเหมือนกันเลยนะแล้วอืมจอด ทุกคนตอนนี้หกโมงเย็นนะ ดูแสงสุดยอดมาก ดูแสงที่กระทบใบหน้าผมเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวทุกคน สุดจัด สวยมาก สวยมาก ตอนนี้เรามากินลูกชิ้นกันก่อนนะทุกคน นี่ ลูกชิ้น ไส้กรอก
กินที่ไหนดีกว่า
โอ้สุดละอืมได้
ดูเลขมา
โอ้ย นี่ทุกคนตอนนี้โอ้โหวาร์ปมาที่เช้าวันใหม่ของอีกวันหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมัน มันมืดด้วยผมก็ไม่อยากจะถ่ายด้วยมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไม่มีไฟไงดูบรรยากาศ ดูเห็นหมอกป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ดูหมอกทุกคนดูหมอกดูหมอกโอ้โห โหผมชอบบรรยากาศแบบนี้มาก ทุกคนดูนะ นี่ ภูเขา แล้วก็มีคนล่องแพตรงนู้นด้วย สวยมาก หนาวมากเมื่อคืนหนาวมากผมต้องใส่เสื้อนี่เลย <laughs> ใส่สามชั้นทั้งหมด นี่ทุกคน ดู นี่ที่ก่อไฟเมื่อคืนนะ เดี๋ยวผมพาไปดูชิดติดริมแม่น้ำเลยนะ นี่ ทุกคนดูแม่น้ำดู โอ้โห มันฟินมากทุกคน ผมอยากให้ทุกคนมาเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นตอนนี้อย่าง ดู แม่ สุดจัดมากเลยดวงจันทร์ขึ้นให้เห็นด้วย อากาศประมาณนี้แหละผมชอบ ไม่หนาวมากไม่ร้อนมากแต่เมื่อคืนเนี่ยโคตรหนาวเลยทุกคน หนาวแบบสุดขั้วโอ้โห <laughs> แทบนอนไม่ได้แต่ก็ฝืนนอนจนได้ ผมเคยเห็นแต่ในละครอะไรอย่างเงี้ย เออมาจริงมันก็สวยเหมือนกันนะ ไปไป ขึ้นขึ้น ดู มีเต็นท์เต็นท์ไม่ค่อยเยอะช่วงนี้คนจะน้อยมาก ทุกคน ดูมันสวยมาก นี่คือสถานที่ที่ <coughs> ต้องพิชิตถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าโค้งเลยทีเดียวนะทุกคน ผมจะไม่ผิดว่าตัวเลขที่แม่นมันอยู่ที่เท่าไหร่แต่ไม่หนีจากนี้นะ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าโค้ง ต้องบอกเลยว่า นั่งรถกันแบบ เอื้อนกันเลยทีเดียว <laughs> โอ้โห สวยมาก คือมา Pang Oung เนี่ยถ้าคุณไม่อ้วกคุณก็สุดยอดละ <laughs> ดูดูป้าย นี่คือป้ายนะ Pang Oung เดี๋ยวผมพาไปเดินรอบๆนะทุกคนไปดูบรรยากาศแต่ละมุมมันเป็น ยังไงบ้าง ไม่เคยนั่งรถที่แบบโค้งเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ โอ้ทุกคน นี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ ดวงอาทิตย์ขึ้นนะ เด้ดวงอาทิตย์ขึ้นเห็นป่ะ แล้วก็แม่น้ำแสงดวงอาทิตย์กระทบกับ อืมแม่น้ำตอนนี้ผมพูดไม่ค่อยสะดวกแล้วเพราะมันหนาวแล้วก็ปากแตกด้วยเห็นป่ะ เห็นป่ะ ตอนนี้ปากผมแตกแล้วด้วยความหนาวนะ คิดเอาเองว่ามันหนาวแค่ไหน ดูทุกคน ภูเขารายล้อม เต็มไปด้วยแม่น้ำ เสียงนกเสียงกา มันเหมาะกับ คนที่แบบพักผ่อนรีแลกซ์อะไรแบบเนี้ยซึ่ง แน่นอนว่าบรรยากาศแบบนี้มันตรงกับไลฟ์สไตล์ของผมด้วย สุดยอด <laughs> คนอื่นยังนอนอยู่เลยเดินแค่สองสามคน แต่เมื่อคืนผมนอนก่อนเพื่อนนะผมจำได้เพราะผมหนาวมาก เข้าไปซุกในผ้าห่มเลย โอเคทุกคนตอนนี้แดดเริ่มจ้าแล้ว ผมจะกลับไปที่เต็นท์ก่อนนะ ทุกคนดูตรงนั้น ดูเขาลอยแพกันเห็นปะ บรรยากาศมันดีมาก โอเคไป เดี๋ยวเดินขึ้นก่อน นี่ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานนะ สะพานที่ยื่นออกไปกลางแม่น้ำนี่ ดูสะพานแล้วนี่แม่น้ำ ดูด้านหลังก็เป็นแพเห็นปะ ใช่ สวยมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปที่นี่สักช็อตหนึ่ง โห บรรยากาศ ดูด้านหลังก็เป็นเต็นท์ ดูทุกคน
นี่ทุกคนตอนนี้ผมกำลังล่องแพนะโอ้โหดูดิเช้าเช้าทำกลางธรรมชาติเนี่ยโอ้โห นี่ผมนั่งกันมาสามคนนะรวมคนพายด้วยดูบรรยากาศข้างหลังสิสุดยอดมากทุกคน มันมีหมอกมันมีภูเขาโอ้โหมันฟินมากนะทุกคน คือกล้องผมแบตหมดนะผมต้องถ่ายกับกล้อง iPhone ซึ่งเป็นกล้องหน้าด้วยภาพมันอาจจะเบลอๆหน่อยนะทุกคนไม่เป็นไร นี่ดูธรรมชาติสองข้างทางมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากนะณเวลานั้นเนี่ยใช่ทุกคนดูดูผมนั่งหน้าสุดเลยนะโอ้โหโคตรเท่
Why is everything so heavy? Holding on to so much more than I can carry. I keep dragging around what's bringing me down. If I just let go, I'll be set free. Holding on. Why is everything so heavy?
เดี๋ยวไปถามนะ เป็นไงบ้างครับที่นี่
ดีค่ะ
ดีครับ แล้วก็เป็นไงบ้างครับรูป
ก็ได้บรรยากาศโอเคเลย
ใช่ใช่เห็นไหม ทุกคนพูดเหมือนผม มากันนะ มากันนะ ปางอุ๋งนะทุกคน แต่คุณต้องพิชิตโค้งหนึ่งพันแปดร้อยกว่าโค้งให้ได้ก่อนนะ รวมไปกลับก็ประมาณสามพันกว่าโค้งไหม น่าจะใช่ เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
เออ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างที่นี่
โคตรมันครับ แต่ว่าเมื่อคืนหนาวจัดครับ
<laughs> โอเคเป็นไงบ้างครับ
สนุกมาก
มากมากกอไก่กี่ตัวครับ
นับนับไม่ได้
อ๋อโอเคครับ โอ้ทุกคนสุดยอดมาก โอเคทุกคนนี่ก็เป็นทริปกางเต็นท์ที่ปางอุ๋งนะหนึ่งวันหนึ่งคืน ผมไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผม เจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับคลิปนี้ ด้วยรักครับผม